สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากเบียร์ดูคลิปกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีทั้งวันเลยนะคะ work from home นะคะ ก็หิวมากๆเลย แล้วก็เราจะมาทำ mission นะคะ ก็คือการทำกุ้งดอง หนึ่งร้อย ตัวค่ะ เดี๋ยววันนี้เบียร์จะไปซื้อข้าวของนะคะ มาทำกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่ากินได้หรือกินไม่ได้ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้เบียร์อยู่ที่แมคโคร เดี๋ยววันนี้จะพามาซื้ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกกุ้งกัน แล้วก็น้ำปลาพริกกระเทียมนะคะ ในการทำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ ในงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเราก็จะมาเลือกกุ้งกันนะคะ กุ้งขนาดที่พอดีพอดีนะคะ จะประมาณนี้เลย เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะกุ้งที่สดนะคะ ตัวจะหัวใสแบบนี้นะคะ ทุกคน เราเลือกประมาณหนึ่งร้อยตัวก็จะสักประมาณสองโล ประมาณห้าร้อยบาท ทุกคนอันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหุงเพื่อไว้กินกับกุ้งนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาเลือกน้ำดองกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ทาคุมิค่ะทุกคน
ค่ะขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นกระเทียมค่ะ ก็ใส่ไว้ในกุ้งดองนะคะ ทานคู่กันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ เวลาซอยก็จะซอยบางๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มพริกไปสักแบบ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ เพราะว่าเป็นสีสันในกล่องเนาะ ก็เอาโรยไว้ไปด้วยกันเลยค่ะ เรียบร้อยก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปทำน้ำดองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำดองมีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะ เชิญค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอ่าซอสทาคุมินะคะ สามารถใช้ซอสญี่ปุ่นแล้วก็สาเกได้ วิธีการง่ายๆของเบียร์ก็คือเบียร์จะใช้ทาคุมินะคะ แล้วก็ใส่ในอัตราหนึ่งส่วนนะคะ จะใช้น้ำเปล่าสองส่วนนะคะ เพราะว่าเราจะดองค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่รอกินนานมากๆเลยนะคะสำหรับเบียร์นี่ค่ะ แล้วก็คนพอคนเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ เบียร์ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปเพราะว่าให้มันมีความหวานกุ้งจะได้ไม่เค็มมากนะคะ โอเค พอน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราก็ค่อยๆชิมก็ได้ค่ะ ว่ารสชาติมันแบบโอเคหรือยัง โอเคได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆชิมนะคะ ว่าแบบรสชาติมันได้ไหม เบียร์ชิม ได้แล้วอร่อยเลย เราก็ได้แล้วนะคะ กุ้งดองทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวค่ะ อันนี้เป็นกล่องละห้าสิบตัวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ เราจะแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ ทุกคนได้แล้วนะคะ กุ้งดองหนึ่งร้อยตัวค่ะ วันนี้นะคะเบียร์มีแขกรับเชิญพิเศษก็คืออันนี้ชื่อหญิงป๊อปจุ๊บจิ๊บนะคะ สาว Pomelo Girl ของเรานะคะค่ะ วันนี้จะให้หญิงป๊อปมาชิมกุ้งฝีมือเบียร์นะคะ
เอาจริงๆปะเราไม่เคยกินเลยแก
วันนี้เดี๋ยวเบียร์จะมาสอนป๊อปกิน
โอเค
ป๊อปต้องติดใจในฝีมือเบียร์มากๆ เพราะว่าแบบ confirm ว่ามันคืออร่อยแบบที่สุดขั้นแรกนะคะ
จ้ะ
คุณป๊อปนะคะหยิบสาหร่ายขึ้นมาเลยค่ะ
ได้เลย
แล้วคุณพี่นะคะตักข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ตักแบบนี่ ใช่แล้ว ขออนุญาตใช้มือนะคะ
แล้วไงต่อ
ทุกคนคนละจานเลยค่ะคุณพี
โอเค อ่ะค่ะคนละจาน
่ นี่นะคะ จิ้มลงไปแบบนี้เลย หญิงป๊อป แล้วเราก็วางไว้บนนี้ค่ะ นี่เบียร์จะเอาหางออกก่อนนะคะ นี่แล้วก็ห่อแบบนี้ แล้วคุณป๊อปก็กิน อื
อร่อยไหม
มประทับใจมาก
โอเค ได้
เปิดร้านเดี๋ยวนี้
ได้ โอเค
อืม
ยังไงนะแสนนี้ใช่ปะ
ใช่ ไม่ไหวแล้ว หยุดไม่ได้ อืมอร่อยมาก คุณป๊อป
หืม อร่อย
เอาดีๆ
อร่อยจริง
แกงหรือเปล่า
อืม อร่อยจริงๆอร่อย
อร่อยไหมคะ ทานเลยค่ะ
นะต่อคำที่สอง
คนละห้าสิบตัวนะคะ mission วันนี้
ได้ค่ะ แล้วก็หางกุ้งออกเนาะ
ใช่แล้ว เฮ้ยเรามีกิมจิมาด้วยนะ คุณบอกกินกิมจิไม่เป็นใช่ไหม
อืม
ทุกคน คือดีมากอ่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทำตามนะแบบว่า เลิศมากเหมือนร้านเลยอ่ะคุณป๊อปเหมือนร้านไหม
เหมือนร้านเลยเนาะโอเคเหมือนร้านมาก
อวยกันเองอ่ะแม
โอ่ ทุกคนดูกุ้ง
อืม
แล้วก็จิ้มเนาะ
จิ้มไปเลยทั้งตัว
โอเคได้
อืมทุกคนนี่ ดูกุ้งค่ะ อืมนะคะอ่ะ เมื่อวานเว้ยมีอุปสรรคคืออะไรรู้ปะ
อืม จ้ะ
คือเมื่อวานเบียร์แช่กุ้งใช่ปะ
อ่ะ
แช่น้ำโซดานานเกินแล้วความกุ้งอ่ะแอบสุกเป็นสีส้มอ่ะ
จ้ะ อ่า
อื มมันยังดิบเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่รสชาติก็คือ กลมกล่อมนะ ยังเลิศเนาะ
ก็เหรอ
เลิศ ไม่ไหว อืม
อืมอืม
เนี่ยเดี๋ยวฉันอะจะแบ่งให้เธอไปกินบนห้อง
อืมฉันมีกล่องมาด้วยอืม
กูประทับใจในตัวเธอจริงๆเลย ถ้าเคยอะแรงมาก
จัดมาแม่
เดี๋ยวฉันจะไปส่ง
ได
วัน้นี้บอกลาเพื่อนๆก่อนค่ะ ก็คือยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ไปทำตามกันได้นะคะ ขั้นตอนไม่ยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาถูกนะคะ ดีกว่าไปซื้อเขานะคะ เราทำเองสะอาดนะคะ เธอเอากุ้งฉันกลับไปกี่ตัวเนี่ย
โอเค ก็เต็มกล่อง
ครบให้ละแล้วฉันจะกินอะไรเนี่ย
โอเค
เหลือห้าตัวให้ฉันกินเนี่ย
ก็ก็กินมากแล้วไงแม่เดี๋ยวก็ทำเองกินอีกโอเคได้เลย
ไปไปไปฉันส่งเธอแล้วส่งกลับห้องดีกว่า
ได้ได้
แรงมากแล้วนี่กางเกงเธอลงมาหาฉันชุดนี้
ก็ฉันก็หยิบอะไรได้ฉันก็ใส่ใส่มาก่อนไงแม่
โว้ยไปโอ๊ยจะพังแล้ว ไปค่ะ ไปส่ง
ทุกคน อี พี เนี้ยเรื่องของกินใช่ปะ อี พี หน้าเจอป๊อปแน่เรื่องเคล็ดลับความสวยงาม ไม่เชื่อก็คอยดูกันเลยค่ะ